ดีครับสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้สำนักงานธกสจังหวัดนครพนมการแถลงข่าวนะครับเกี่ยวกับผลการงานของธกส นโยบายของรัฐบาลผลการงานของสบต และการจัดงานออมทรัพย์ทวีโชคครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้ก็มีงานใหญ่อยู่หลายงานการรับจำนำข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าทับห้าสิบ ดีโดยไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าและช่วยพยุงราคาข้าวให้สูงขึ้นรัฐบาลก็มอบให้ธกส ในการจัดทำสัญญากู้เงินนำข้าวเปลือกมาจำนำ แสนหนึ่งหมื่นห้าพันตัน เป็นเงิน สองพัน หกสิบห้า ล้านเศษหกสิบห้าล้านบาทเศษนะครับ สองพัน สองพัน กว่าล้าน การจัดงานครั้งนี้เราได้รับเกียรติจากท่านสสยุทธจักรเรืองวรบูรณ์ มาเป็นประธานและยังมีดารานักร้องซึ่งตุ้ย เอ เอฟ ก็มาร่วมการจับรางวัลและมาร่วมสร้างความบันเทิงให้กับผู้เข้าร่วมงานตลอดงานครับ โครงการที่ธกส ได้รับมอบหมายรัฐบาลก็มีอยู่หลายโครงการนะครับเช่นโครงการพักชำระหนี้โครงการรับจำนำข้าวเปลือก แล้วก็เรื่องของการช่วยเหลือเกษตรกรในเรื่องของหนี้นอกระบบนะครับทั้งสามโครงการใหญ่ๆในขณะนี้ยังไม่พบมีเหตุการณ์ผิดปกติครับดำเนินการด้วยความเรียบร้อยด้วยดีนะครับ มี หนี้นอกระบบหนึ่งร้อยหกสิบล้านนะครับที่ที่ธกสให้ความช่วยเหลือผ่านให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผ่านธกสประมาณหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทก็จากการที่ เราได้ทำผลการสำรวจความคิดเห็นของเกษตรกรนะครับ ก็เกษตรกรส่วนใหญ่แล้วพึงพอใจครับที่การให้บริการของธกส ในการ สนองนโยบายของรัฐบาลนะครับค่อนข้าง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการความพึงพอใจ ของเรานะครับมีหน้าที่ในการทำสัญญากู้และจ่ายเงินนะครับเมื่อกี้ก็เรียนแล้วว่าเกษตรกร รอบที่หนึ่งนั้นก็ได้ได้รับความช่วยเหลือ เป็นเงิน สองพัน กว่าล้านบาทนะครับรอบที่สองก็ รอบที่สอง รอบที่สองก็ให้ความช่วยเหลือไปร้อย เกือบร้อยสามสิบล้านบาทนะครับก็ เกษตรกร ก็พึงพอใจครับพึงพอใจค่อนข้างจะมากนะครับส่วนเหตุผิดปกติที่ลูกค้า นำข้าวมาสวมสิทธิ์หรือไม่เนี่ยเท่าที่ตรวจพบแล้วก็ที่ไปร่วมกับท่าน คณะกรรมการระดับจังหวัดซึ่งมีท่านผู้ว่าหรือท่านรองผู้ว่ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปด้วยกันนะยังไม่พบเหตุผิดปกติเลยครับก็อยากฝากในเรื่องของโครงการนโยบายของรัฐบาลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการพักชำระหนี้นะครับโครงการรับจำนำข้าว มันมี หลักเกณฑ์อยู่นะครับก็อยากให้เกษตรกรนี้ ทราบหลักเกณฑ์เข้าใจหลักเกณฑ์แล้วก็ อย่าไปใช้ เขาเรียกว่าเทคนิคนะครับในการสวมสิทธิ์ต่างๆเอาข้าวของคนอื่นมาสวมสิทธิ์แล้วมันมันจะเป็นการ ทำไม่ถูกต้องและอาจจะต้องถูกในเรื่องของการถูกดำเนินคดีทางอาญาก็ได้นะครับ ก็อยากจะฝากเกษตรกรเท่านี้นะครับ
เกษตรกร และได้มอบหมายให้ทางธกส ได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลโดยเฉพาะนโยบายหลายๆอย่างนะครับที่เพื่อความสุขของพี่น้องเกษตรกรเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่มาในวันนี้นะครับนอกจากท่านจะมาร่วมในกิจกรรมของธกสแล้ว ท่านยังมีโอกาสลุ้นโชค ลุ้นรางวัลที่ทางธกสนั้นได้จัดขึ้น ซึ่งพี่น้องส่วนใหญ่แน่นอนครับชอบในกิจกรรมอย่างนี้ที่ทางธกสได้ทำขึ้น ซึ่งเป็นเงินที่ทราบว่าหักออกจากดอกเบี้ยของพี่น้องนะครับแล้วก็รวมกันไว้เป็นกองทุนเพื่อที่จะซื้อสิ่งของนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีรางวัลใหญ่อย่างรถฟอร์จูเนอร์นะครับก็คงจะมีพี่น้องที่อยู่ในจังหวัดนครพนมเรานี่แหละนะครับที่จะเป็นเกษตรกรที่โชคดีนะครับได้มีโอกาสได้รางวัลใหญ่ๆนะครับแล้วก็ยังมีรางวัลอีกมากมาย สี่ร้อยสิบสอง รางวัล เพราะฉะนั้นรางวัลวันนี้ก็ถือว่าเป็นเงินที่พี่น้องได้รวมกันไว้ และก็มอบความสุขให้กับพี่น้องที่จะมีโอกาสโชคดีอย่างนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นอกจากพี่น้องที่มี สมุดบัญชีทวีโชคแล้วนะครับก็ยังมีพี่น้องส่วนหนึ่งที่มาจากบัตรสินเชื่อเกษตรกร ซึ่งแน่นอนครับเป็นนโยบายของรัฐบาลและเป็นโครงการที่จะทำให้พี่น้องประชาชน ได้สามารถจับจ่ายใช้สอยนะครับโดยเฉพาะ ได้ทำการนำบัตรนั้นเพื่อที่จะนำสินค้าทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปุ๋ยนะครับหรือว่าเครื่องจักรต่างๆโดยเฉพาะผลผลิตทางการเกษตรมาก่อนนะครับมาใช้ก่อนให้เกิดประโยชน์ และพี่น้องที่สำคัญที่สุดนะครับรัฐบาลนี้เล็งเห็นว่านโยบายการจำนำข้าวยังเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนนโยบายรับจำนำ เราก็จะดำเนินการต่อไปนะครับ แต่ด้วยอาจจะมีวิกฤตบางอย่างทำให้รัฐบาลเองต้องได้ตัดสินใจนะครับในช่วงที่ผ่านมาท่านก็จะทราบว่ามีการปรับลดลงมานะครับเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แต่ด้วยความห่วงใยนะครับโดยเฉพาะผู้แทนราษฎรในภาคอีสานเราก็ได้เข้าไปเรียกร้องนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกร ได้รับจำนำในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่าเดิม ซึ่งแน่นอนครับเป็นสิ่งที่ดีโดยเฉพาะท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรและคณะรัฐมนตรี ได้ฟังเสียงของพี่น้องประชาชน ได้ฟังเสียงของสสตัวแทนพี่น้องประชาชนสุดท้าย ท่านก็กลับมาใช้นโยบายเท่าเดิมเช่นเดิมก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเพื่อที่จะให้พี่น้องทำการเกษตรกรโดยเฉพาะทำนาลืมตาอ้าปากได้นะครับ เช่นเดียวกันในเรื่องของการลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร
เรียนเชิญค่ะหน่วยงานราชการค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับผมมหกรรมครับมานับถอยหลังพร้อมกันนะครับทุกท่านในงานครั้งนี้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เปิดการใช้บัตรสินเชื่อเกษตรกรนครพนมครับ
เราคือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ตั้งเพื่อช่วยเหลือคนทั้งประเทศที่ประกอบการเกษตรกรรม ทำงานเต็มใจตั้งใจ ไม่หวังกำไรคือปณิธานตอกย้ำอาจารย์จำเนียนถือธงนำแนวทางพัฒนาเกษตรกรอย่างยั่งยืน